สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เหตุไม่พูดเรื่องยาเสียสาว ผู้บัญชาการภาคหนึ่งชี้แจงเหตุผลไม่เปิดเผยเรื่องยาเสียสาว ยืนยันไม่กระทบรูปคดี ผู้บัญชาการภาคหนึ่งชี้แจงเหตุผลไม่เปิดเผยเรื่องพบอัลปราโซแลมหรือยาเสียสาว ในผลตรวจเลือดคนบนเรือยืนยันไม่กระทบรูปคดี จากกรณีที่เฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว ผู้ประกาศข่าวชื่อดังเผยว่าพบยาอัลปราโซแลมหรือยาเสียตัวในพยานบุคคลบนเรือหนึ่งราย ผู้ตรวจการแผ่นดินเผยยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากตำรวจ ปมไม่ตรวจสารเสพติด2ผู้ต้องสงสัยบนเรือคดีแตงโม ขณะที่พบสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวน1ราย เป็นสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปีนหรืออัลปราโซแลม วันที่ 9 พฤษภาคม 65 พันตำรวจโทกีรบ กฤษธีรานนท์ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน กล่าวว่าขณะนี้ได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดา พัชรวีรพงษ์หรือแตงโม ตามที่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคม ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน พิจารณาและแสวงหาข้อเท็จจริง ตลอดจนตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี กรณีใช้ดุลพินิจโดยมิชอบด้วยกฎหมายและเลือกปฏิบัติในการตรวจหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์ในร่างกายของประจักษ์พยานจำนวน 3 คน แต่ไม่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของประจักษ์พยานอีก 2 คน ซึ่งเป็นคดีเดียวกันและอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเดียวกัน ซึ่งสรุปได้ว่าเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ได้ประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ทำการเก็บตัวอย่างเลือดจากพยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน 3 ราย ระหว่างเวลา 12:07 น.ถึงเวลา 13:30 น.ต่อมาเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2565 พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ส่งตัวอย่างเลือดดังกล่าว ไปยังสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อตรวจหาหรือทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดและตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพยานบุคคลในเรือลำเกิดเหตุ ผลการตรวจพิสูจน์ตัวอย่างเลือดโดยวิธีแก๊สโครมาโตกราฟีตรวจไม่พบแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แต่ผลการตรวจหาสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวน1ราย ตรวจพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปีนชนิดอัลปราโซแลม อนึ่งเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 65 สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ได้ประสานให้แพทย์และเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจตรวจร่างกายสารเสพติด และเก็บชีววัตถุของพยานบุคคล จำนวน 5 ราย ที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุ โดยการเก็บตัวอย่างปัสสาวะจากพยานบุคคลจำนวน 3 ราย และปัสสาวะและเลือดจำนวน 1 ราย แต่พยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน 1 ราย ไม่ได้ทำการเก็บตัวอย่างใดๆ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ยินยอมให้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะ ทั้งนี้สารเสพติดสามารถตรวจพบจากตัวอย่างของร่างกายได้นานที่สุดคือตรวจทางเส้นผม โดยสามารถตรวจหาสารเสพติดได้ย้อนหลังนานกว่า 3 เดือน แต่การตรวจหาหรือทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์นั้น จะสามารถตรวจพบหลังดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกายภายใน 30 นาที และปริมาณแอลกอฮอล์จะลดลงเฉลี่ย 15-20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามหากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริง จากตำรวจภูธรภาค 1 แล้ว จะเร่งรัดสรุปผลการวินิจฉัยโดยเร็ว และขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างเท่าเทียมกัน โดยยึดถือพยานหลักฐานและหลักกฎหมายเป็นสำคัญ ข้อมูลจากกองควบคุมวัตถุเสพติด ยาอัลปราโซแลมเป็นยากลุ่มเบนโซไดซิปิน ที่ออกฤทธิ์สั้นหรือนานการปานกลาง เช่นเดียวกับโลราเซแปม มีชื่อทางการค้าเช่นโซแลม ซาแนก เป็นต้น ใช้สำหรับรักษาอาการวิตกกังวล สงบระงับ และช่วยให้นอนหลับ มีการดูดซึมยา Tmax ภายใน 1-2 ชั่วโมง จับกับโปรตีนในพลาสมาได้ 67-72% และมีค่าครึ่งชีวิต 11.1-19 ชั่วโมง ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอื่นๆที่พบเช่น คลายกล้ามเนื้อลาย ต้านอาการชัก ทำให้สูญเสียความทรงจำชั่วขณะ ความสามารถในการเรียนรู้และความจำลดลง สมรรถภาพในการทำงานที่ต้องใช้ความชำนาญ หรือการตัดสินใจฉับพลันเสื่อมลง เนื่องจากยานี้มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง จึงมีผู้นำยานี้มาใช้ประโยชน์ในทางที่ผิด เช่นที่ปรากฏตามสื่อต่างๆว่ายาเสียตัว ล่าสุด พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ได้พูดถึงประเด็น ผลการตรวจเลือด1 ใน 5 คนบนเรือพบสารอัลปราโซแลมหรือยาเสียสาว เผยว่าไม่ใช่ประเด็นใหม่ ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้น แต่สาเหตุที่ไม่ได้พูดถึงในวันแถลงสรุปสำนวนคดีให้ประเด็น เพราะรายละเอียดทั้งหมดเป็นเรื่องในสำนวนคดี ประกอบกับการตรวจพบยาเสียสาวก็พบในผู้ชาย และไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร และยังไม่แน่ว่าใช้เพื่ออะไร เนื่องจากผู้ชายที่กินยาเสียสาวมีหลายประเด็นทั้งการกินยาให้นอนหลับ หรือเป็นการคลายเครียด อย่างไรก็ตามสำหรับกระแสสังคมและข้อมูลใหม่ที่ถูกนำมาเผยแพร่ยังคงยืนยันว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องใหม่ และยังสู้ต่อไป เชื่อว่าของจริงของปลอมเดี๋ยวก็รู้ ซึ่งทั้งหมดไม่กระทบสำนวนคดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ